คือเรียกว่าเดินออกมากับพี่ก็จริง แต่พอเจอเขาทิ้งพี่เลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ชาย
นะครับเอาล่ะ สวัสดีแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานของเราวันนี้นะครับ
ครับผม
กับ Dangerous Romance Final อี พี Fan Meeting นะครับ แล้วก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆ ต้อนรับนักแสดงนำนะครับ จากซีรีส์หัวใจในสายลมครับ PerthTanapon และ ChimonWachirawit สวัสดีครับ เป็นยังไง รู้เลย เพิร์ธพี่ไม่รู้ว่าเพิร์ธตื่นเต้นไหม แต่เชียร์ตื่นเต้นแน่นอน
ไม่ตึก
อยู่หลังเวทีทุกคน สั่นมาก
มือเย็นมากอะเนี่ย
แน่ นี่ไง
คืออะไรมือเย็นเหรอ
มือเขาเย็นมากเขามาจับมือผมตอนก่อนจะขึ้นนะแบบตื่นเต้น
เออ
ร้องดีมากเลย เฮ้ยว่าไปใช่ไหมลองร้องดีไหม เห็นป่ะ
เออ นะครับอ้าววันนี้เราเราเปิด fan meeting ของเรานะครับ ด้วย สอง เพลงนะครับประกอบซีรีส์หัวใจในสายลมด้วยนะครับ ถามความรู้สึก
ครับพี่
ของทั้งสองคนก่อนละกันนะครับ เริ่มต้นที่เพิร์ธเป็นยังไงบ้างนี่ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกเนาะที่เออมาอยู่ จี เอ็ม ที วี และได้ร้องประกอบซีรีส์ไหมครับ
จริงๆจะมีเพลงหนึ่งก่อนหน้านั้นครับอันนี้เป็นเพลงที่สองครับแต่แต่รู้สึกว่าเป็นแนวเรามากขึ้นครับตอนที่ได้บอกพี่ตุ่นไปครับว่าว่าอยากได้ความเป็นล็อกหน่อยแล้วมันก็ซิงก์กับเรื่องของเราครับ
อ๋อเหรอฮะอืม ครับ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้สนุกแล้วก็มันมากๆฮะ
ครับผมแล้ววันนี้ได้มาร้องต่อหน้าแฟนๆทุกคนจากซีรีส์หัวใจในสายลมรู้สึกไงบ้าง
น่ารักมากเห็นบางคนร้องตามเมื่อกี้ก็เราเป็นคนร้องเพลงแล้วเห็นทุกคนร้องก็ดีใจมากครับ
ครับผมนะปรบมือให้เพิร์ธครับ พี่ชี้พี่ชี้เป็นยังไงบ้างอันนี้ซิงเกิลแรกของเราเลย
ซิงเกิลแรกครั้งแรกด้วยที่ร้องเพลงครับพี่
เออซึ่งจริงๆ Chimon ร้องเพลงเพราะมากนะแต่ปกติใช่ไหมใช่ไหม
กราบขอบพระคุณครับ
แต่ เออคือถ้ารู้ว่าร้องขนาดนี้จะให้ร้องประกอบรถโรงเรียน School Ranger
เฮ้ย แกตัวเอชั่นแล้วนี่
นะครับรู้สึกไงบ้างกับเพลงสายลม
เอ่อรู้สึกดีใจและภูมิใจมากๆครับผมที่แบบว่าในวันนี้เออ Chimon มีเพลงของตัวเองแล้วนะก็เออทำได้แล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ ดันยอดกันเยอะมากๆเลยครับขอบคุณครับ
นะฮะซึ่งต้องบอกว่างาน Dangerous Romance นะฮะ Final อี พี Fan Meeting ของเราวันนี้นะครับประกาศไปเรียบร้อยนะครับบัตรโซเอาครับปรบมือให้กับทุกๆคนครับ ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากคัรับครั้งหนึ่งเชิญครับ
ขอบคุณคร บ
สวัสดีทุกคนอีกรอบนะฮะผม PerthTanapon ครับรับบทเป็นกังหันครับในซีรีส์หัวใจในสายลมฮะ
โอ้ย
อ่ะไป
ครับยังไง
พี่ชัย
นี่กรี๊ดดังขนาดนี้คุณเล่นคู่กันหรือคุณแอบเป็นมัมมี่เขาด้วยเนี่ย
support เขาอยู่ครับ support
อ๋อ โอเคเชิญครับ
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมผมชื่อ ChimonWachirawit นะครับก็ในเรื่องนี้นะฮะรับบทเป็นสายลมครับ
สายลม
เกินไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาพูดคุยกันเพิ่งมารู้จักกันตอนที่จะได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆรู้จักกันมาเจ็ดปีครับเจ็ดเกือบแปดแล้วมั้งฮะที่แบบรู้จักกันตั้งแต่ผมยังมมสี่มห้าเลย
แหมพูดซะเบาเชียว กูดูแก่ไปเลยเนี่ย
รู้จักกันตอนครั้งแรกนี่คือรู้จักกันได้ยังไง
เป็นเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องหนึ่งครับเออพอดีเล่นด้วยกันครับแต่ไม่ได้เข้าเข้าซีนด้วยกันนะแต่แบบเจอกัน
ใช่
ครับ
อะไรแบบนี้ก็มีคุยกันนิดๆหน่อยๆฮะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เชื่อว่าตื่นเต้นจริงปกติเอ่อเพิร์ธจะไม่ตื่นเต้นและเสียงสั่นขนาดนี้นะวันนี้
อ่า
ครับ
ได้เจอคนคนทุกคนเป็นไงบ้าง
เพราะจริงๆแบบเป็นงานเราด้วยครับแล้วแบบโอ้นานมากๆนะกว่าจะแบบกลับมาในงานของเราแบบนี้รู้สึกดีใจมากเลย
ดีใจจริงแหละ
ครับ <laughs> ผมชอบนะคู่นี้เขา cheer up กันดีมากๆเลยนะครับอ่ะโอเครู้จักกันมาก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วทีนี้อยากจะรู้ว่าด้วยความสนิทอะเวลามาทำการแสดงด้วยกันเนี่ย มันยากหรือมันง่ายยังไง
โหเงียบฟังกันเชียวตั้งใจเชียวนะ
เออ เออคืออยากรู้ว่าพอคนเราอ่ะมันมันสนิทกันนึกออกไหม
ครับ
แล้วมันจะต้องมาเล่นคู่กันอย่างเงี้ยเออเวลาทำงานอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เอ่อตอนแรกรู้สึกชิลมากๆที่แบบว่าดีใจด้วยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เล่นคู่กับเพิร์ธ แบบเพิร์ธเป็นเด็กที่เก่งมากๆและมีของอยู่แล้วเสร็จแล้วแบบพอเราได้รู้ว่าแบบเออต้องมาเล่นกับเพิร์ธนะก็เอาละน่าสนุกแต่พอเล่นไปเล่นมาปุ๊บพอเจอซีนบางซีนที่แบบ
ครับ
ใกล้ชิดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องปรับตัวกันอยู่บ้าง
เออต้องปรับตัวปรับยังไงใครนะที่พูดตอนเราไลฟ์กันแล้วบอกว่า
ก็
ดูสายตามันดิพี่
ดูพี่ก็ดูสายตามันดิพี่
ยังไงสิ
สายตาหวานเจี๊ยบขนาดนี้ไม่เขินก็บ้าแล้ว แค่นี้ยังไม่เลิกยิ้มอีก มัมหมีขิดละ
ด้วยด้วยเราแบบเห็นมานานแล้วแบบนี้ครับรู้จักกันมานาน หูยตอนแรกเล่นแล้วแบบเขินมากอะ
พี่เพิร์ดพูดใกล้ๆมา
ได้ยินไหม
พี่ก็ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
พี่อยู่ตรงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้ยิน
แบบเขินมากแบบตอนเล่นแบบ love scene เลยอือฮึ
เขินโดยเฉพาะฉาก love scene
ใช่ครับ
นะครับอ่ะถ้าเขินงั้นเดี๋ยววันนี้เรามีเล่นโชว์สักหน่อยดีไหมฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมีช่วงแฟนๆอยากเห็นไหม
ครับ
อยากเห็นเขาทำการแสดงบนเวทีใช่ไหม อ่ะโอเคได้อดใจรออดใจรอนะครับ <laughs> อะไรไม่เหมือนที่คุยกันไว้เหรอ
สคริปต์มีด้วยเหรอ
ไม่มี
นะครับ
สวัสดีครับปะแปงนะครับรับบทเป็นสายฟ้าครับ
สายฟ้า
สวัสดีค่ะจูนะคะรับบทเป็นนับดาวค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะวิวค่ะรับบทเป็นพิมฟ้าค่ะ
สวัสดีไม่ให้ไปแล้ว
คุณไปแล้วคุณไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ครับผมสวัสดีครับพวินครับรับบทเป็นนาวาครับ
สวัสดีครับปาครับรับบทเป็นกายครับ
สวัสดีครับชื่อโตนะครับรับบทเป็นโค้ชโตครับ
ในเรื่องเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วย
ครับผมพี่ฤทธิ์
สวัสดีครับชื่อพิลิศนะครับรับสองบทเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นเฮียล้างล้างรถครับ
เย้ หรือเป็นซีนที่เราเข้ากับคนอื่นหรือยังไงก็ได้ครับเชิญครับ
ผมชอบซีนของตัวเองที่ตอนที่ผม เอ็นควายหน้าขาดแล้วเขาให้กำลังใจแต่ไม่ใช่ให้กำลังใจแบบว่าแบบที่คนปกติให้กันแต่เป็นการที่ ต่อย ต่อยให้กำลังใจ
ครับคือคู่คุณเนี่ยต้องบอกว่า เอ๊ะมันจะต่อยตีอะไรกันทั้งเรื่องขนาดนั้น ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นการให้กำลังใจอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่า
ทำไมถึงชอบซีนนั้น
การที่เขาใช้น้ำเสียงหรือว่าอารมณ์ออกมาแต่ว่าสายตาที่เขาส่งมามันไม่ใช่อารมณ์ที่โมโหแต่ว่าเป็นความห่วงใยมากกว่าครับ
อุ้ย คือภาษาทางร่างกายเนี่ยกับภาษาทางสายตามันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้ คุณภวินคุณเล่นได้ ลึกซึ้งเลยเหรอฮะ
ก็เอาจริงก็คือตอนเล่นเราก็คิดถึงเขานั่นแหละเราก็ตีว่ากายคือเขาเลยแล้วก็เราต้องการให้กำลังใจเขาอยากให้กำลังใจเขายังไง ครับ
ครับผม
ก็เลยต่อยไปสักทีหนึ่ง
ก็หนึ่งที
โอเคแล้วภวินชอบซีนไหนครับ
เอาจริงผมชอบซีนที่ชวนเขาไปดูดาวตกคือหนึ่งเนี่ยคือเป็นการให้กำลังใจเขาแล้วหนึ่งครั้งแต่เหมือนกับมันยังไม่สำเร็จแบบเป็นความตั้งใจนะเฮ้ยพาไปดูดาวแบบ ผมรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นดาวตกอ่ะมันก็คงจะเป็นซีนที่โรแมนติกซีนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันปนความ comedy นิดนึงด้วย
ครับผมโอเคครับอ่ะต่อไปพี่เพิร์ธล่ะพี่เพิร์ธชอบซีนไหน
ผมชอบซีนที่ที่ยังไม่ฉายออกไปครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือซีนที่ทุกคนกำลังจะได้ดูกันในวันนี้เหรอฮะ
วันนี้เลยครับ
spoil ได้ไหม
เอ่อยืนอยู่ตรงกังหันครับเป็นการส่งตัวละครกลับแบบสมบูรณ์แบบนะบอกเลยว่าว้าวุ่นแน่ๆวันนี้
ว้าวุ่นแน่ๆเลยโอเคงั้น spoil ไม่มากแล้วกันเดี๋ยวรอดูคืนนี้
ใช่ฮะ
พี่ชี้ล่ะ
ชอบซีนเดียวกันแต่เอาไปแล้ว ก็
อ่ะอีกสักซีนหนึ่งที่จำได้
ชอบซีนที่ทะเลาะกันแล้วก็ตกน้ำลงไป แล้วก็พูดว่าถ้าไม่มีสายลมอ่ะกังหันจะหมุนได้ยังไง ชอบซีนนั้นมาก
โอ้มันเป็นเหมือน tagline ประจำเรื่องนี้เลยนะ
ใช่แล้วก็ซีนนั้นรับส่งอารมณ์มันโหดมากด้วย แล้วก็เย็นดีครับ
ครับผม
เชียร์คู่นี้
เชียร์คู่นี้เชียร์ เอ้ยเอ้ย มามีเยอะเลย
มัมหมีขิดแล้ว
และ ยังไงฮะคิดว่าเสน่ห์ของคู่คุณ มันคืออะไรที่ทำให้คนเนี่ยเฮ้ยเขาเชียร์ตีกันทั้งเรื่อง
ความรุนแรงครับ
ความรุนแรง คือมันแบบว่ามัน มีเสน่ห์ตรงไหน
มันด้วยความที่มันตีกันแล้วเหมือนแบบว่าโต้เถียงกันตลอดมากกว่า มันเลยทำให้คนรู้สึกแบบ คนอื่นเขาจะมากันหวานๆแต่อันนี้มันกัดกันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าความรู้สึกผมแล้วผมชอบเวลาเล่นกับภวินที่แบบ สวนกันไปสวนกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ใช่แต่เป็นความรุนแรงที่มีความห่วงใยกัน
โอ้มันมันซับซ้อนนะอย่างที่เขาบอกใช่ไหมว่าการแสดงเนี่ยโอ้ร่างกายมันต้องดูรุนแรงเลยแต่สายตามันต้องแอบมีความห่วงใย
ใช่ไหม ใช่ครับ เอาจริงๆตัวละครมันเริ่มห่วงใยกันตั้งแต่ อี พี สามที่เริ่มต่อยกันเลยครับแล้วแบบเหมือนกับโดนอาจารย์จับแล้วอ้าวไปเริ่มต่อยเขาก่อนใช่ไหมแล้วแบบเราช่วย
ครับ อืม
เนี่ยครับแล้วแบบหลังจากนั้นก็เป็นแบบแค่ท้ากันเฉยๆจริงๆก็คือห่วงใยกันตลอดแบบแอบดูเขาแอบดูเขามาตลอดเลย
ครับ
ใครชอบใครก่อน
ก็ต้องกายดีครับ
อ่า
ครับ
อ่ะทีนี้คือทั้งเรื่องเนี่ยก็บอกคู่นี้ยังไม่ค่อยที่จะได้เห็นซีนหวานๆหรือว่า moment สักเท่าไหร่ วันนี้ Final อี พี มีไหมฮะ
ก็ก็เดี๋ยวได้เห็นครับว่าใครพุ่งก่อน
คือต้องต้องต้องบอกก่อนว่าสายฟ้าโตมาโดยที่ไม่มีพ่อแม่ แล้วก็ต้องคอยเก็บอารมณ์ตรงนั้นเอาไว้ แล้วแสดงออกด้านที่ร่าเริงให้แบบทุกคนเห็นให้น้องเห็นอะไรเงี้ย คือตอนเล่นอ่ะผมก็ดีไซน์ว่าแบบคือร่าเริงแต่ว่าสายตามันต้องเศร้าอ่ะมันก็เลยค่อนข้างยากที่แบบมันต้องกดด้วย อะไรเงี้ยครับ
ครับผมแล้วเป็นพี่ชายของ ChimonWachirawit
ใช่ครับ
เล่นกับ ChimonWachirawit เป็นยังไงบ้าง
ChimonWachirawit เก่งชิมอนส่งอารมณ์ตลอด
ดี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 นะดีดีนะ
ส่วนมากพอเวลาจบซีนอย่างเงี้ย improvise ตลอด เช่น เช่นถ้าใครเคยได้ดูอ่ะ มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ซ่อมโน้ตบุ๊กเออซ่อมคอมซ่อมซ่อมคอมอะไร
ซ่อมคอม ซ่อมซ่อม
ซ่อมซ่อม
ซ่อม
ซ่อม
ซ่อม ซ่อมคอมฮะ
เออแล้วก็แบบจริง ๆ มันจบซีนแล้ว แล้วก็นั่งทำไปทำมาทำไป
ทำไปทำมา
เอาแล้ว
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ คือสำเนียงราชบุรีมันออก
เออ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
อ่า
เออ
กลับกรุงเทพกลับกรุงเทพแป๊บหนึ่ง
เออ แล้วทีนี้พี่ฤทธิ์เนี่ยก็ไม่ยอม cut สักที จน ChimonWachirawit บอกว่า ดู YouTube ไปก็ไม่เห็นอะไรนะ
ไม่เห็นจะช่วยได้เลย
เออ ก็เลยบอกว่า เออหยุดเราอะสอน YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อินพไว้
improvise ตามที่ตัวละครนึกคิดอะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าสนุกในการเข้าซีน
สนุกครับสนุกครับ
แต่ก็อยากจะบอกพี่ฤทธิ์ว่า คัดได้แล้ว
cut ได้แล้ว
ไม่ต้องปล่อยไหลมาก
จนมองหน้ากับ ChimonWachirawit เนี่ย cut ยัง cut ยัง
เมื่อไหร่จะครับนะ
อยากดูผมชอบดูนักแสดงเขาไหลต่อ
มันเป็นเสน่ห์ของเรื่องนะพี่ฤทธิ์นะ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเขาเป็นตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แล้วก็จากที่เห็นนะมันก็จะมีท้ายๆซีนมาให้สร้างความเป็นธรรมชาติให้ตัวละคร
กังหันจะหมุนได้ยังไง เลยอยากจะรู้ว่าทุกวันนี้เพิร์ธกับ ChimonWachirawit เนี่ย
ครับ
คุณเจอกันทุกวัน และได้ข่าวมา อันนี้ทีมงานบอกผมเลยนะ ChimonWachirawit ติดเพิร์ธมากจริงหรือไม่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครติดใครก่อนพี่
ไม่รู้อันนี้ทีมงานบอกว่าเวลาไปทำงานกันคือถ้าไม่เห็นเพิร์ธในสายตาไม่ได้เลย
จริงครับ ก็อย่างที่บอกไปครับถ้า
อ่าเอาใหญ่เลย
ไม่มี ChimonWachirawit เพิร์ธจะหมุนได้ยังไง
เอางี้เลยเหรอ
เลย
เวลาสมมติว่า
ครับ
อ่ะทำงานด้วยกันทุกวันเป็นคู่กันบ่อยๆแล้วมีงานที่แบบต้องไปคนเดียวเดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรเหงาบ้างไหมเออมัน
มันโหวงใจหาย
มันใจหายบ้างไหม
ก็มีบ้างก็เวลาที่แบบไปออกแฟนมีตหรือว่าไปงานต่างๆที่แบบมีเพิร์ธด้วยมันจะสบายใจกว่าเพราะเพิร์ธเป็นคนที่แบบ cheer up ตลอดเวลาเลยแบบเฮ้ยพี่ทำได้พี่ลุยกันไปอย่างเมื่อกี้หลังเวทีคือตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยงานของเราเหรอตื่นเต้นเพิร์ธบอกชิวๆพี่เดี๋ยวมันก็เดินจับมือแล้วก็เดินลากมาอย่างนี้เลยพี่ทำได้เชื่อผม ขอเสียงปรบมือให้เพิร์ธสักรอบนึงได้ไหมครับ
นี่
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงตบมือให้พี่ ChimonWachirawit นะฮะเขาเก่งมากครับ
คือเป็นคนที่คอยเหมือนกับ cheer up คอย support
ใช่ support ดีมาก
ใช่ไหม
จริงๆอย่างที่บอกไปว่าก็ก็ขาดกันไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนเขาเป็น
ครับ
safe zone ในการทำงานเราอีกคนหนึ่งครับ ก็รู้สึกดีมากรู้สึกอุ่นใจเหรอที่หันไปแล้วเราเห็นใบหน้าเขาอยู่ตรงนี้แบบนี้แหละ แล้วก็ต้องยิ้มหนึ่งที
ฮะ
ทำ
นะครับตอนนี้นะครับคนที่ฟินนะครับคือคนข้างๆผม
ใช่เหมือนดูเขาจีบกันนะครับผมผมมานั่งดูเขาจีบกันอะไรวะเนี่ย
พี่ฤทธิ์ อันนั้นถามถามพี่ฤทธิ์เลยเวลาอยู่ในกองเพิร์ธกับ ChimonWachirawit เนี่ยเป็นยังไง
คือ <coughs> เขาก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละแต่ว่าเพิร์ธเนี่ยเขาจะชอบหลับ
ครับ
เขาจะนอน
นอนเป็นส่วนใหญ่
ใช่แล้วส่วน ChimonWachirawit ก็จะเล่นเขาจะอยู่อย่างนั้น
เออ
ครับ
แต่คือก็ก็จะมีมุมส่วนตัวบ้าง
มีมีมีถ้าเกิดใครเห็นเบื้องหลังก็จะนั่นแหละครับก็จะเห็นหน้า
แต่สุดท้ายก็คือ
ChimonWachirawit บ่อยๆใช่ไหมถ่าย vlog ถ่ายอะไร
อยู่นิ่งไม่ได้ครับผมก็ หาอะไรเล่นไปเรื่อย
ใช่ครับผมมาชอบบนรถตู้มากเลยทำไมต้องไปหอมแก้มเขาอะเพิร์ธ
เฮ้ย
คือ
ชอบมากเลยงานนี้พิธีกรไม่ต้องชมอ่ะผู้กำกับชมให้
ครับ
เขาชอบเล่นเขาชอบเล่นหอมแก้มกันผมก็งง
เออทำอ่ะตอบมาฮะยังไงฮะ
ผมชอบแกล้งพี่ม่อนนะครับเห็นเขามีอาการไงแบบ แบบนี้แบบนี้นี่นี่แบบนี้
อันนี้คือที่หลบไม่ได้รังเกียจหรืออะไรนะมันจักกะจี
ใช่แล้ว
เอ้ยมา
เอ้ยไหนเจ๊
คือทำไมคุณจุดไหนที่คุณแพ้
หนวดเขาครับ เขาเขาไม่หนวดแบบเขาเรียกว่าหนวดหลิมๆเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วแบบ
อ่า
แล้วพอมาไซส์ปุ๊บมันเจอแบบจักกะจีอ่ะ
อ๋
อ่า
ใช่ใช่
อ
ว้าวุ่นไหม
สุดๆอ่ะ
มาร์คกับภูวินครับเชิญ
ครับผมก็อย่างที่ผู้กำกับบอกก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยดูคอยให้กำลังใจเราไม่ว่าเราทำงานเหนื่อยมาเราเห็น feedback กลับมาก็ รู้สึกมีพลังในการเติมไฟในการทำงานของเราครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
คนสุดท้ายอะยากนะคนสุดท้ายอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีช่วงให้ได้ขอบคุณอีกรอบนึงอันนี้ฝากก่อนที่จะไปดู
อ่าโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่
อีพี สิบสอง
ติดตามแล้วก็ support พวกเราทุกคนมานะครับ แล้วก็ช่วยกันปั่นเทรน นะครับ ครับ
ครับผม
ครับ
โอเค
ครับ
วิวจูนปาแปงครับเชิญครับ
ก็ เอาเลยครับผมครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเราตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สิบสอง แล้วก็ปั่น X ทุกๆคน นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม น้องวิวน้องจูนครับ
ค่ะก็ฝาก อี พี สิบสอง ด้วยนะคะ พวกเรานักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆ เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ก็แอบกระซิบว่าพีฟ้านับดาวจะมีการให้กิฟต์กันด้วย
อ่า
รอรอดูว่ามันคืออะไร
แค่นี้สั้นๆ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support ทั้งปั่นเทรน X ทั้ง food support ทั้ง การที่อินหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมีอารมณ์ร่วมไปกับซีรีส์เรารู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม เพิร์ธกับชิคครับผมก่อนดู อี พี สิบสอง มีอะไรอยากจะบอกไหมจุดจบของกังหันและสายลมแต่เป็นจุดเริ่มต้นของ PerthChimon
ครับผมก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่เริ่มต้นเดินทางมากับเราตั้งแต่เปิด pilot เลยนะฮะจนถึงตอนนี้เลยก็เป็นเวลาที่จริงๆเหมือนจะนานนะแต่มันสั้นมากๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้ววันนี้นะครับผม อี พี สุดท้ายแล้วนะฮะอยากให้ทุกคน enjoy นะครับผมมีเสียงเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับขอบคุณครับ
ครับผมก็
สุดท้ายแล้ว
<laughs> สุดท้ายเลยใช่ไหมก็ก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่ support กันมาตลอดนะครับขอบคุณที่ชื่นชอบในผลงานของพวกเราแล้วก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับที่มาวันนี้กันด้วยนะครับรู้ว่าบางคนมาไกลมากเหนื่อยมากๆนะครับก็มาร่วม enjoy ไปกันนะครับ จะพยายามทำทำให้เต็มที่ที่สุดฮะ ครับตำเฉย
โอเคนะครับก็เดี๋ยวซีรีส์ของเรานะครับจะเริ่มฉายจริงๆก็คือเวลาตรงกับที่ on air ทาง โทรทัศน์เลยนะครับดังนั้นอีกประมาณสัก เจ็ดนาทียังมีเวลาเล็กน้อย ให้ได้เล่นอ่ะคำถามสุดท้าย ถ้าให้เลือกหนึ่งคนที่เป็นที่สุดในสายนั้นๆให้เพื่อนๆโหวตกันว่าใครเป็นที่สุดเรื่องอะไร ในกองนี้ ใคร ตลกที่สุดครับ หนึ่งสองสามชี้ไปที่คนนั้นหนึ่งสองสาม ป้าแป้งหมดเลยมีอะไรจะแก้ตัวไหม
จริงๆผมขายหล่อแต่เขามองผมตลก
เหมือนกันพี่ก็ขายหล่อ คนก็ชอบมองพี่ตลกเนี่ยเขาจะลำบากนะ
มันลำบากมันลำบาก
ใช่ไหม ไม่ใช่คนตลกนะ อย่างแมงโก้
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ทำไมฉีกไปเลยอะไรก็เลย
โอเคนะครับอ่ะใครเป็นที่สุดของความกวน หนึ่งสองสาม อ่ะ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 ชี้ชี้เหรอ ยังไงคุณกวนยังไง
ใคร เพิร์ดไม่เหรอ
เพิร์ดเหรอหรือเพิร์ดหรือชี้สรุปใคร
ชิมอนชิมอนชิมอน
มอน
ชี้ชี้หมดเลยครับคุณครับเสียงเป็นเอกฉันท์มาก
ทำไมนะ
กวนกวนกวน
อ๋อ
คุณกลัวเหรอ
มอน
ผมไม่ได้กวนผมแค่สร้างสีสันให้กองครับผมจะได้ไม่เงียบไม่เหงากันฮะ
อ่างั้นต่อครับใครเป็นสายเงียบที่สุด หนึ่งสองสาม ไม่มีใครเงียบ
พวกไม่มีใครเงียบ
กองนี้ไม่ ไม่มีคนเรียบร้อยเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยมีถ้าที่สุดก็จะชี้เพิร์ดเพราะดู หลับบ่อย เงียบเงียบก็เลยหลับหลับก็เลยเงียบ
หรอจริงเหรอคุณสามารถหลับได้
คือคือพยายามจะเก็บแบตไว้ครับเพราะว่าเป็นกังหันนี่มันต้องใช้แบตเยอะนะจริงๆไม่ได้ง่วงไม่ได้เลยนะครับแต่เพื่อการทำงานของเราครับเพื่อให้ได้งานที่ดีฮะ
มันมันเคยขอเล่านะมันเคยมีอยู่ซีนหนึ่งสมมติเรากำลังวาง blocking กันอยู่ใช่ปะแล้วก็เออเพิร์ดนั่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเคลียร์ไฟล์แป๊บหนึ่ง
ครับ
กำลังเคลียร์ไฟล์หันไปปุ๊บหลับเลยอ่ะไม่ถึงสามวิอ่ะหลับจริงๆหลับ
เฮ้ย จริงๆจริงไม่ได้หลับครับพี่ฤทธิ์ผม
อ๋อไม่ได้หลับเรียกว่า
ไปเฝ้าพระอินทร์นะขอบนไว้
อ๋อ
อ๋อมันมันนิดเดียวคือยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าหลับ
ครับ
แต่แต่หัวแบบ จริงๆหัวแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าคนที่หลับง่ายเป็นคนมีบุญนะ
อืม
อืม
จริงๆแสดงว่าเป็นคนเป็นคนไม่คิดเยอะ อ๋อนึกว่า
ไม่ต้องเท้าความเลยแม่เป็นคนง่วง
กำลังจะพูดว่าเป็นคนไม่คิดเยอะไม่ใช่
เป็นคนง่วง
เป็นคนง่วง มีที่สุดสายอะไรอีกกินเก่งที่สุดหนึ่งสองสาม
ม่อน ม่อน
จูนผมให้จูน
ผมผม ปะแปงก็ได้
ไม่รู้ชี้ไว้ก่อน
สองคนนั้นน่ะไม่มิวก็จูนอ่ะไม่มิวก็จูนอ่ะ
ใคร อ๋อเป็นสาวๆเหรอ
ใช่ครับ
ยังไง
คือคือปกติกินในกองเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วมีกลับบ้านด้วยเอากลับบ้านทุกวัน เอากลับบ้าน
ทำไมอ่ะอยากคือเผื่อหิวตอนกลางคืน
คือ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 เข้าใจแหละว่าว่าก็ผู้ support ก็ให้มาอะไรอย่างนี้ก็ก็ต้องเอ่อแคร์ของแคร์แฟนคลับก็เลยเอากลับไปด้วย
โอ้นี่
ก็ถือไปสองมือ
ภาพที่เราเห็นก็คือว่าตอนหมดเลิกกองของจูนก็คือจะเป็น
พี่ลิศสวัสดีค่ะ
ก็พรุ่งนี้กินได้อีกสามมื้อ
ใช่
เออไม่ก็คือเราอ่ะเคยได้ยินมาว่า เออเวลาเขาส่ง food support มาอย่างเงี้ยคือถ้ามันกินไม่หมดอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปแจกที่ไหนอะไรเงี้ยบางทีมันจะหมดอายุมันก็ต้องทิ้งเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเป็นคนเสียสละเองในการเอากลับบ้าน
อ่า
มันก็จะมีคนที่บ้านรอกินอยู่แล้วเราก็เออ
ใช่ไหมไปฝากรปภฝากใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ เราก็ให้
อ่า
แจกจ่าย
ครับผมแสดงว่าก็คือว่าเราไม่ได้กินเก่งเพียงแต่ว่าเราเผื่อแผ่
เราเป็นคนใจดีเสียสละเอากลับไง
อ๋อ แล้วแล้ววิวล่ะ สรุปวิวไม่ตะกี้เขาบอกสองสาว วิวก็กินเก่งป่ะ
วิวเป็นเป็นสายพี่กอง
แต่หนูกินเลย
คือไม่รอไม่ต้องกลับบ้าน
เออกินเลยไม่ต้อง
ทันที
คือจริงๆก็เก็บที่เราอยากกินไว้แต่สุดท้ายไม่เคยถึงบ้านอาจจะแบบบนรถไม่ก็ตรงนั้นแหละ
โอเคนะครับอ่ะ ได้แล้วล่ะถ้างั้นนะครับก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ Final อี พี พร้อมๆกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาถ่ายภาพหน่อยดีกว่านะครับสำหรับนักแสดงและผู้กำกับนะครับ จากหัวใจในสายลมครับอ่ะขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับทุกท่านครับมา ถ่ายภาพนะครับ ภาพแรกนะครับ เดี๋ยวถ่ายจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะแล้วเดี๋ยวค่อยหันหลังกลับแล้วก็ถ่ายกับแฟนๆทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ ฝากแฮชแท็กงานของเราในวันนี้ด้วยนะครับผม Dangerous Romance Final อี พี นะครับ ซึ่งจริงติดติดเทรนด์ยัง ติดไปแล้วป่ะ ยังไม่ติด ติดแล้วติดแล้วทำงานแล้วนะ ปั่นแล้วนะ โอเค ยังไงฝากด้วยนะครับแฮชแท็กของเราวันนี้นะครับ